สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ เรามีเต็นท์หนึ่งตัวนะครับ ที่เราเอาไปทำการ ลองกางมาแล้วนะ แล้วก็เห็นว่าดีนะ เลยเอามาบอกต่อนะ นั่นก็คือเต็นท์เสาลมนะครับ ชื่ออะไรนะ TAN XIAN ZHE TAN XIAN ZHE เป็นของจีนนะ TAN XIAN ZHE นะครับ เป็นเต็นท์เสาลมนะ ส่วนสเปค ก็จะเป็นผ้า โพลี พี ยู นะครับ ส่วนตัวกระเป๋าเนี่ยก็จะเป็น ผ้าเดียวกับ ตัวเต็นท์เลยนะ นี่ก็จะมี เอกสาร ต่างๆ เรามาดูข้างในกันเลยดีกว่า แล้วนะครับ เต็นท์ตัวนี้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ถ้าซื้อเต็นท์อย่างเดียวเนี่ย สี่พัน มีทอนนะครับ แล้วก็ถ้าซื้อพร้อม tarp ด้วยนะ tarp พอดีกางไว้ก่อนแล้ว เพราะว่า มันร้อนนะครับ นะครับ นี่ก็จะมีเมนวลนะฮะ ให้เมนวลนะครับ แกะตัวเต็นท์ออกมา ก็จะมีสายรัดที่เป็นตีนตุ๊กแกให้นะครับ พร้อมกับ ตัวกันชื้น อุปกรณ์ที่เขามีให้นะครับ ก็จะเป็น นี่ ปั๊มลมอันน้อยนะครับ แล้วก็ชุดสมอ เชือก แล้วก็ค้อนให้ ตัว tarp ก็เหมือนกันนะ เขาก็จะมีชุดสมอ อ่า ชุดเชือก แล้วก็ แผ่นแปะ เมื่อรั่วซึมนะ ก็ใช้แก้ไขได้นะครับ เป็นแผ่น พลาสติกใส เอาไว้แปะเวลามันมีรอยรั่วนะครับ ก็จะมีค้อนเป็นค้อนพลาสติก เชือกของตัวเต็นท์เนี่ย ก็จะมีให้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตัวนะครับ แล้วก็สมออีก นี่สมอเป็นขนาดนี้ ขนาด ยี่สิบ เซน เป็นอันเล็กนะฮะ ประมาณสักสี่มิลได้ก็ พอใช้ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สิบสาม สิบสี่ สมอสิบสี่นะครับ เชือกแปด ค้อนหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวเราเก็บก่อนเพราะว่าเราไม่ได้ใช้สมอ อ่า สมอเขานะครับ เราใช้สมอตัวเอง เชือกอาจจะมีใช้บ้างนะครับ ดูก่อนวันนี้ลมแรงว่ะ ถ้ามีลมแรงก็น่าจะใช้เชือกเขา เก็บก่อน ส่วนปั๊มลม นี่นะครับเขาก็จะเป็นปั๊มน้อยๆให้นะครับ เป็นปั๊มแบบดูโอนะ แบบ double ไม่ duo double ก็คือ ขึ้นก็เป่าเข้า ลงก็เป่าเข้านะ เย็นดี แล้วก็มีหัวให้ทั้งหมด สามหัว แต่อันเนี้ยลองใช้ดูแล้ว นะครับ ก็มันหลวมอ่ะ เราต้องหาพลาสติกเทป ผ้าเทปมาพันไว้หน่อย เพราะว่าไม่ให้มันหลุดนะ เพราะว่ามันจะเป็นหัวอย่างเงี้ย หัวอย่างเงี้ย เวลาเสียบมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เสียบ เสียบเข้าไปอย่างนี้ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกางกันเลยดูว่ามันจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะ เนี่ยครับ เบาๆ พกพาง่าย ตัวเนื้อผ้านะครับ ก็จะเป็นผ้าแบบนี้ ก็ถือว่าหนาพอสมควรนะครับ ตัววาล์ว เหมือนกัน เต็นท์เสาลมตัววาล์วก็จะคล้ายๆกัน นะครับ นี่แล้วก็มีหัวใส่ อันนี้เป็นตัวปล่อย เวลาเราจะสูบเราก็ต้องขันตัวนี้เข้าไปก่อน แล้วก็คลายตัวนี้ออก นะครับ ก็จะเป็นวาล์วด้านใน ไม่รู้เห็นหรือเปล่า นี่ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกางกันเลย ลมตัวนี้เราก็ใช้ปั๊มตัวนี้เลยนะครับ ง่ายๆ ที่จริงใช้ปั๊มไฟฟ้าก็ได้นะ ไวมากเลย ก็เสียบเข้าไป ใช้หัวนี้ แหย่เข้าไปเลย แล้วก็ ตัวนี้อยู่ด้านล่างนะครับ เอาเท้าเหยียบไว้ นะฮะ และค่อยๆเป่า เราจะเริ่มจับเวลาดู ตอนนี้บ่ายโมงครึ่งนะอ่าเราลองดูว่าเราจะใช้เวลาในการปั๊มลมตัวเนี้ย กี่นาที ทำง่ายครับ เริ่มขึ้นละ เดี๋ยวก็พัดลมออกให้หน่อย จัดทรงหน่อยนะครับเป็นเป็นสไตล์ของ เสาลมนะที่เราต้องช่วยเขาจัดทรงก่อน เป็นทรงมาแล้วแค่นี้ ก็จัดทรงได้แล้ว อันนี้เราก็จัดทรงไปก่อนนะครับนี่ก็เสร็จแล้ว <laughs> ไม่ถึงหนึ่งนาที <laughs> ไม่ถึงหนึ่งนาทีเสร็จแล้ว อ่าแต่ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องมาจัดทรงกันก่อนแล้วเดี๋ยวแล้วก็มา เอาลมเข้าย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ถึงหนึ่งนาที เสร็จแล้ว โอเคเรามาดูทรงกัน เสร็จแล้วก็ปิดวาล์วด้วย ขันตรงนี้ให้แน่นนะกันรั่วซึม เรียบร้อย อ่าช่องที่มีระบายอากาศอยู่จะอยู่ด้านหน้านะ นี่เราก็เสร็จแล้ว เมื่อเราตอกสมอครบหมดเราจะมาปั๊ม ลมให้มันแน่นกว่านี้อีกหน่อยนึงนะก็หาเก้าอี้มานั่งนะ แล้วก็เหยียบเนี้ย ค่อยๆแต่ว่ามันใช้เวลาประมาณนาทีนึงครับ เต็นท์ก็เข้าทรงแล้วนี่มันก็เริ่มกดไม่ได้แล้วจะใช้จับเสาลมเอา วันนี้อาจจะไม่ต้องใช้เชือกในการล้างเสานะ เพราะว่าเสาแข็งแรงมาก ใช้เวลาไม่นาน ร้อนก็ ใส่หน้าเราอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงรายละเอียดเต็นท์นะครับ นี่ เต็นท์ จะมีประตูหน้ากับประตูหลัง สามารถกางออนนิ่งออกมาได้ทั้งหน้าทั้งหลังนะ นี่กางอย่างนี้ ถ้าซื้อเต็นท์อย่างเดียวเนี่ยเขาจะไม่มีเสาแถมมาให้นะครับ เราต้องหาเสามาเองนะ แล้วก็ถ้าเกิดเราไม่กะไม่กางออนนิ่งออกเราก็ม้วนเก็บ เราเข้ามาดูเนื้อผ้ากันก่อนนะครับ ด้านในเนี่ยเราก็เขาก็จะทึบ มีชั้นเคลือบ เคลือบกันแดดให้นะครับ เป็นสีดำ แล้วก็ซีลตะเข็บ นี่ ตัวช่องระบายอากาศ ต้องอยู่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเต็นท์ ด้านหน้าเต็นท์ก็จะเป็นอย่างนี้ ข้างหน้าข้างหลังเนี่ย สามารถเปิดเป็นออนนิ่งได้นะครับ หน้าหลังเลย ส่วนนี้ก็เป็น ที พี ยู นี่ จะเป็นท่า พี ที ยู ที พี ยู อย่างเดียว ไม่มีตาข่าย ไม่มีอะไรนะครับ เวลาฝนตกก็เปิด แล้วก็เวลานอนเราก็ปิดจากผ้า ที่เขามีให้ข้างในนะครับ ผ้าทึบข้างใน มาดู รอบด้านกันดีกว่า นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย ด้านหลังเราก็สามารถเปิดได้เหมือนกันนะครับ เป็นเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่า ตัวซิป เขาก็จะมียี่ห้อของเขาอยู่นะครับ ด้ามด้ามตัวจับซิปเนี่ย ก็จะมีทั้งซิปข้างนอก เชือกที่เปิดข้างนอกและเชือกที่เปิดข้างในนะ เข้ามาดูข้างในกันดีกว่า เดี๋ยวจะเข้าไปนอนให้ดูก่อนว่า ข้างในเนี่ยมันกว้างนะ เดี๋ยวเราจะกางเสร็จจัดเสร็จแล้วเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าข้างในมันกว้างขนาดไหน ผมสูงร้อยหกสิบ นี่นอนได้สองคน สามคนได้เลย เหลือเหลือ ประมาณห้าสิบเซน ข้างในมาเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่า พื้นจะเป็นพื้นเดียวกับตัวผ้านะครับ แล้วก็มีการซีล ตะเข็บให้ รอบด้านนะครับ ที่เป็นที่เขามีการเย็บเนี่ยเขาก็จะซีลตะเข็บให้อย่างนี้ ส่วนด้านในด้านในตัวเต็นท์เนี่ยก็จะเป็นตัวเคลือบความร้อนนะครับ ที่เป็นสีดำ ท่อเป็นขนาด แปดเซน นะครับ ด้านบนนี่ นี่ ก็ตะข่ายเขาก็จะมี ผ้าทึบปิดให้นะครับนี่ ซิปก็ลื่นพอสมควรนะครับนี่ด้ามซิปเขาก็จะมียี่ห้อของเขา ส่วนด้าน ที พี ยู นี่ ก็เช่นกันก็จะมีผ้าปิดด้านในให้นะครับนี่แล้วก็ ซิปเปิด ที พี ยู นี่จะไม่มีตะข่ายให้นะก็จะเป็นแค่ ที พี ยู อย่างเดียวเลย นี่ด้านหน้า ส่วนด้านบนที่เป็น ที พี ยู นะครับวันนี้เรากาง tarp ปิดคลุมไว้ เดี๋ยวจะมาบอกรายละเอียดอีกทีว่าการกาง tarp กับเจ้าเต็นท์ตัวนี้มันสามารถกางได้สามแบบนะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้ดูนะครับ ว่าการกาง tarp เนี่ยมันกางได้แบบไหนบ้างนะครับสามแบบ เสาเนี่ยมันก็เลอะก็ตึงๆอยู่นะ แน่นเลยเนี่ย ยังสูบลมเข้าได้อีกนะเพื่อนๆถ้าอยากจะสูบเข้าไปอีก เขาก็จะยึด เป็นตีนตุ๊กแกไว้ยึดกับเต็นท์นะครับ อ่ะมาพูดถึงด้านบนก่อน ที พี ยู นะครับตัวนี้เป็น ที พี ยู นะ ก็จะมีตัวปิดให้ผ้าเทปปิดให้นะครับ เป็นแบบแขวน ส่วนด้านบนนี้ ช่องระบายอากาศเนี่ยเขาจะมีช่องใส่ไฟ หรือใส่ของแต่ตรงเนี้ยจริงๆคือใส่ไฟนะ คือเราก็เอาใส่ไฟไฟลงไปในนี้เลยแล้วก็เปิด ห้องข้างในก็จะสว่างเลยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดตะข่ายกันก่อนเพื่อระบายอากาศ ต้องเปิดจากด้านนอกตอนนี้เปิดแล้ว โดยรายละเอียดก็จะ เป็นดังนี้ แน่นเลย นี่น่าจะเป็นตัวแขวนไฟแขวนพัดลมได้ หัวติดไหม นิดเดียวใช่ไหม อืม